มา ตำบักหุ่ง ขนมเส้น
เออ ผักขาจังเลย ผักขา
ผักขา ชะอม
ผักผู้หญิง
ม่วน
ม่วน เออ ไล่เขา อย่าลืมแปรงฟันเด้อ
เข้ากันครับ ปลาแห้ง
เอาคือว่าหาดี
เผ็ด แซ่บ มา คำยังไง คำตาสวด
กินโลดแสบท้อง ยายมียากระเพาะอยู่
อย่าง